พระเจ้าตากไม่ได้บ้า มีคำครหาต่อสมเด็จท่านเนี่ยจำนวนมากถึงอาการผิดเพี้ยนสำแดงฤทธิ์ฟั่นเฟือน แล้วก็รวมถึงเรื่องที่ติดหนี้เมืองจีนมากกว่า หกหมื่น ตำลึง นำมาซึ่งการแกล้งตายนะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัว เรื่องเหล่านี้เปิดเผยโดยแม่ชีบ้างพระบ้าง ซึ่งอ้างอิงว่าทราบจากนิมิต ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ใดๆเลย แต่ถ้าหากว่าเรามาพินิจพิเคราะห์นะครับในเรื่องของพระราชกรณียกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปีท้ายๆเกี่ยวกับ พระองค์ท่านจะเห็นได้ว่า มีเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยที่จะต้องปรับปรุงบ้านเมืองแล้วก็ติดต่อสัมพันธ์กับโลกภายนอกเนี่ยสามเรื่องหลักครับในช่วงปี สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ก่อนปีสุดท้ายในรัชกาลนะเรื่องที่หนึ่งก็คือการที่จะต้องจัดเตรียมกองกำลังประมาณ สี่หมื่น นายให้เจ้าจุ้ยหรือว่ากรมขุนอินทรพิทักษ์เนี่ยไปตีพนมเปญการจัดหาอาวุธเสบียงต่างๆเนี่ยต้องพร้อมเพรียงนะครับถึงจะออกไปรบได้ เรื่องที่สองก็คือการรวบรวมสินค้าเพราะว่าในปี สองพันสามร้อยยี่สิบ เนี่ยพระเจ้าเฉียนหลงกรุงจีนเนี่ยตอบรับความเป็นกษัตริย์ของพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสินเรียบร้อยแล้วฉะนั้นเนี่ยการติดต่อทางการค้าก็เริ่มจะต้องส่งสินค้าไปขาย นะครับ กระบวนเรือที่จะเตรียมออกในปี สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ เนี่ย มีมากด้วยกันถึง สิบเอ็ด ลำเรือซึ่งนับว่าเป็นมากที่สุดในประวัติการการค้าขายระหว่างเสียนหลอสยามกับปักกิ่งเลยนะ เรื่องที่สามที่ผมจะต้องขออนุญาตพูดถึงเพราะไม่มีใครค่อยพูดถึงก็คือการย้ายชุมชนจีนให้ไปอยู่ที่สำเพ็งโดยจะสร้างกรุงไทยใหม่นี่เป็นคำเฉพาะที่ สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านเรียกเลยนะครับกรุงไทยใหม่จะสร้างในฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีข้อความสำคัญเขียนไว้ในพระราชสารที่ไปถึงพระเจ้ากรุงจีนด้วยนะครับผมจะขออนุญาตยกประโยคนั้นเรามาก็คือ ข้อหนึ่ง กรุงไทยจะสร้างพระนครขึ้นใหม่ ใคร่ขอทิวหุน ค่าธรรมเนียมจังกอบจากสำเภา ข้อความนี้เขียนในพระราชสารที่ไปถึงพระเจ้ากรุงจีนอย่างชัดเจนทั้งนี้เนี่ย ผ่านการประชุมของข้าราชการจตุสดมอีกสิบหกนาย โดยมีนายทองคำเป็นนายอารักษ์จารึกพระราชสารและก็มีนายจีนเจ่งเป็นผู้แปลพระราชสารเป็นภาษาจีน การประชุมเนี่ยนะครับในการว่าราชการก็จะจัดกระทำขึ้นเป็นประจำณหอแก้วพระมรกต ในเขตของวัดอรุณราชวรารามนั่นเองครับ ครั้งนี้หลังจาก ท่านโดนปฏิวัติรัฐประหารไปแล้วปรากฏว่าเงินที่เข้าสู่พระคลังเนี่ยมากกว่าหนึ่งล้านกว่าบาทเลยทีเดียว นับได้ว่าหนึ่งล้านบาทเมื่อสองร้อยหกสิบปีที่แล้วมันมโหฬารขนาดไหน เป็นเงินไทยในปัจจุบันคงไม่ต่ำกว่าแสนล้านนะครับ นับว่าภารกิจงานที่ต้องใช้สติปัญญาอย่างมาก เพื่อที่ต้องคิดและตัดสินใจในช่วงปีสุดท้ายของราชการเนี่ย จะกระทำโดยคนสติฟั่นเฟือนจะเป็นไปได้หรือครับ